สวัสดีค่ะ อาจารย์ Pitchya Tangsombatvichit นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในหัวข้อเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีกับคุณภาพชีวิตนะคะเราเรียนกันมานะคะ ยาวนานพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและการอนุรักษ์นะคะ สิ่งเหล่านั้นที่ได้เรียนไปนะคะจะมีผลส่งผลกระทบอย่างไรต่อคุณภาพชีวิตของเรานะคะ เขาบอกว่าวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่นะคะสมัยก่อนนะคะลามาร์กนะคะแล้วก็ดาร์วินนะคะเขาก็มีการศึกษาธรรมชาตินะคะของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยที่มีสรรพสัตว์เยอะแยะนะคะคอก็ไม่ได้ยาวขนาดนี้นะคะ แต่พอมี การแย่งอาหารกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ก่อนนี้ก็มีต้นไม้ทั้ง เตี้ยนะคะ ต้นไม้พุ่ม ต้นไม้สูงขนาดกลาง แล้วก็ต้นไม้สูงมาก ต้นไม้แบบ สูงใหญ่นะคะ นี้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็คอสั้นนะคะ ก็ยัง เวลามี ต้นไม้พุ่มนะคะ มันก็สามารถกินอาหารได้ ทีนี้พอสัตว์ขยายพันธุ์นะคะ เพิ่มจำนวนขึ้นนะคะ แต่พื้นที่ของ ต้นไม้พุ่มนั้นมีจำกัดนะคะ ก็ทำให้สัตว์เหล่านั้นกินอาหารไม่อิ่มนะคะ คือมีอาหารไม่เพียงพอในการบริโภคนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็มีวิวัฒนาการของตัวเองนะคะ หลังจากที่ผสมพันธุ์แล้วผลิตลูกออกมานะคะ เพื่อการอยู่รอดนะคะ ตามสภาพแวดล้อมหรือตามธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องไปแย่งกิน พืชนะคะ ที่เป็นไม้พุ่มนะคะ กับสัตว์อื่นๆนะคะ ยีราฟนะคะ ยีราฟที่ทุกคนรู้จักดีนะคะ มีคอยืดยาวมากนะคะ ยีราฟก็เลือกที่จะ พัฒนาคอตัวเองนะคะ ให้ยืดยาวขึ้นมานะคะ ดูจากภาพก็เห็นเลยนะคะ พัฒนาคอยีราฟให้ยืดยาวขึ้นมา กินต้นไม้สูงใหญ่ได้นะคะ ในขณะที่สัตว์อื่นๆนะคะ ไม่มีต้นไม้กินแล้วนะคะ เพราะว่า ต้นไม้เตี้ยๆนั้นมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็ทำให้ยีราฟนะคะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ มาถึงปัจจุบันนี้นะคะ สัตว์อื่นๆอาจจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่ว่ายีราฟเนี่ยค่ะ มีพัฒนาการคอยาวของตัวเองขึ้นมากินพืชที่ มีขนาดต้นสูงได้ มันก็อยู่รอดมาในจนทุกวันนี้นะคะ นะคะวิวัฒนาการนะคะเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะคะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมนะคะ ลักษณะใดนะคะที่ไม่ ต้องการนะคะที่ไม่ต้องการนะคะลักษณะนั้นจะ สูญหายไปเองนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าไม่ย้อนกลับนะคะมีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงจากแบบง่ายๆนะคะจนไปเป็นซับซ้อนนะคะ นะเป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะสิ่งมีชีวิตนะคะก็จะมีวิวัฒนาการนะคะผ่านตามกาลเวลานะคะ ถ่ายทอดทางพันธุกรรมไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะจะมีการคัดเลือกโดยธรรมชาติโดยสิ่งแวดล้อมนะคะ นะผ่านมาโดยเฉพาะมนุษย์นะคะบอกว่ามนุษย์เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเป็นวานรมนุษย์นะคะเสร็จแล้วก็มีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆตามทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะจนทำให้มนุษย์เนี่ย ต้องเดินสองขานะคะ แล้วก็แขนแกว่งไปมานะคะกระดูกสันหลังตั้งตรงนะคะสมัยก่อนก็จะโค้งๆหน่อยนะคะ ส่วนไหนที่ไม่ใช้ก็จะหดหายไปนะคะส่วนไหนที่ไม่ใช้ก็จะหดหายไป เป็นต้นนะคะ นะ มนุษย์ในธรรมชาตินะคะมนุษย์ในธรรมชาติก็จะดำรงชีวิตอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของธรรมชาตินะคะ มนุษย์นะคะอย่างที่บอกนะคะมนุษย์มีมันสมองนะคะมนุษย์ก็จะเริ่มมีการต่อต้านทรัพยากร ต่อต้านธรรมชาติโดย ต่อต้านนี่ไม่ได้หมายความว่าแบบattract หรือว่าโจมตีหรือไม่ถูกกันนะคะแต่หมายถึงว่ามนุษย์เนี่ยนำธรรมชาติมาดัดแปลงนะคะ อะไรที่มันควรจะเป็นนะคะก็ไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะคะเช่น การสร้างโรงงานอุตสาหกรรมนะคะการสร้างบ้านเรือนทับที่เป็นที่ดินแทนที่จะปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าดัดแปลงธรรมชาตินะคะ มนุษย์มีสมองนะคะจนกลายมานะคะกลาย ธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมมาเป็นสังคมเกษตรกรรมจนไปเป็นสังคมอุตสาหกรรมและในปัจจุบันนะคะก็มีอุตสาหกรรมเยอะแยะมากมายจนกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากมนุษย์นั่นเองนะคะ นี่ค่ะโรงงานอุตสาหกรรมนะคะอันนี้คือการดัดแปลงธรรมชาตินะคะธรรมชาติไม่ได้ต้องการแบบนี้นะคะแต่มนุษย์ต้องการนะคะเราก็เลยมีกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ อย่างที่บอกนะคะคุณภาพชีวิตของเรานั้นนะคะจะต้องขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นะคะใครๆก็อยากอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสีเขียวนะคะ อยู่ใน บริษัทนะคะ ที่มั่นคงนะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นนะคะมาตรฐานคุณภาพชีวิตของเรานะคะดูได้จากอะไรเราบอกว่าร่างกายเราดี คือมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนี่คือคุณภาพชีวิตที่ดี จิตใจเราดีไม่ได้หมายความว่าใจดีแบบ ให้ทานคนอื่นหรือว่า รู้สึกว่าสงสารคนอื่นไปเรื่อยอันนี้ไม่ใช่นะคะจิตใจดีหมายถึงว่าสภาวะจิตใจมีความมั่นคง สามารถต่อสู้กับสิ่งที่มากระทบได้นะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องใดมากระทบนะคะก็จะเข้มแข็งนะคะเป็นคนอารมณ์ดีนะคะมีอารมณ์แจ่มใสเบิกบานสติปัญญาดีนะคะ เป็นคนสติปัญญาดีไม่ได้หมายความว่าเรียนเก่งอย่างเดียวนะคะแต่จะต้องแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ สิ่งแวดล้อมดีนะคะก็คืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะไม่ได้อยู่ เช่นนะคะบ้านไม่ได้อยู่ข้างๆกองขยะอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นนะคะ นะองค์ประกอบเหล่านี้นะคะก็จะบ่งบอกว่านะคะเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ดังนั้นนะคะการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะก็มีตัวอย่างให้เห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงรู้จักจัดทำบัญชีครัวเรือนนะคะหรืออยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจใหม่นะคะที่เราจะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องการเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าทุกวันนี้เนี่ย การจับจ่ายใช้สอยนะคะมันเกิดขึ้นง่ายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวก็ CF นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรต่างๆบัตรเครดิตผ่านจ่าย Line Pay AirPay อะไรก็แล้วแต่นะคะธุรกรรมไร้พรมแดนบล็อกเชนนะคะ เข้ามามีบทบาทในการ ที่เงินในกระเป๋าเราจะออกไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีจิตใจดีก็คือมีจิตใจที่มั่นคงและเข้มแข็งนะคะก่อนจะซื้ออะไรนะคะเราจะต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการจะ CF หรือจะซื้อผ่าน Shopee Lazada ใดๆนะคะมี ประโยชน์กับเราจริงๆไม่ใช่ซื้อมาทิ้งมาขว้างแล้ว สร้างเป็นมลพิษสิ่งแวดล้อมอีกนะคะ ถัดไปนะคะเราจะพูดกันในเรื่องของเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ เรามีเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมใดนะคะในการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็คือมาซ่อมแซมรักษาสงวนฟื้นฟูพัฒนาป้องกันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะโดยที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นเนี่ยมันอยู่ตามธรรมชาติแบบไหนมีระบบของมันเป็นแบบไหนนะคะแล้วมันถูกนำมาใช้ในลักษณะใดจะต้องนำมาใช้ให้เหมาะสมกับศักยภาพของมันนะคะมีขั้นตอนและกำหนดขั้นตอนชัดเจนมีแนวทางในการใช้นะคะทรัพยากรเหล่านั้นนะคะอย่างเป็นรูปธรรมว่าใช้อย่างไรถึงจะถูกต้องเช่นทรัพยากรดินนะคะทรัพยากรดิน จะต้องใช้ในการปลูกพืชนะคะนี่ก็คือ ทรัพยากรธรรมชาตินั้นนะคะมีลักษณะ ของมันแบบนี้หรือทรัพยากรป่าไม้นะคะใช้เป็นพืชอาหารอย่างเงี้ยนะคะ หรือทรัพยากรน้ำนะคะใช้ในการอุปโภคบริโภคชะล้างต่างๆเนี่ยนะคะก็ต้องรู้ว่าทรัพยากรแต่ละชนิดใช้ประโยชน์ในด้านใดชัดเจนนะคะ เราถึงสามารถที่จะเลือกเทคโนโลยีนะคะ ที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพนะคะในการ ดำรงนะคะทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นนะคะให้อยู่ได้ โดยมีวิธีในการประเมินของเสียและมลพิษสิ่งแวดล้อมนั้นเมื่อเกิดความเสียหายขึ้นแล้วนะคะจะแก้ไขอย่างไรนะคะให้ยั่งยืนแล้วก็ลด ความเสียหายนั้นกลับมาเป็น สภาพของทรัพยากรธรรมชาติที่ปกติเหมือนเดิมจะต้องมีแผนการจัดการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ นะคะมาใช้ให้เหมาะสมและสอดคล้องกันไม่ว่าจะเป็นการใช้โดยการสัมผัสที่ปราศจากสิ่งรบกวน นะคะโดยไม่นำออกนำเข้านะคะใช้พื้นที่โดยการนำเข้าโครงการพัฒนาระบบสิ่งแวดล้อมนะคะการเก็บเกี่ยวทรัพยากรออกจากระบบเป็นกระบวนการนะคะสร้างความไม่สมดุลให้เกิดในระบบนะคะ และโอกาสการเกิดของเสียและมลพิษอาจมีมากนะคะอันนี้ก็อาจจะเกิดจาก การนำเทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์นะคะมาใช้นะคะจนส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้นะคะ หรือทฤษฎีการบำบัดหรือกำจัดมลพิษนะคะไม่ว่าจะกำจัดของแข็งของเหลวหรือว่ากำจัดส่วนที่เป็นก๊าซหรือฝุ่นละอองก็จะต้องมีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันไปนะคะ นะคะดังนั้นนะคะ เราจึงต้องให้ความรู้นะคะแก่นักศึกษา ในเรื่องของระบบนิเวศในเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการสร้างเทคโนโลยีนะคะเพื่อ ดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะคะนี่คือการให้ความรู้ก่อนนะคะเราต้องรู้ก่อนว่านะคะสิ่งแวดล้อมนั้นเหมาะสมอยู่ตามสภาพภูมิอากาศอย่างไรการใช้ทรัพยากรนั้นนะคะไปใช้ประโยชน์ในเรื่องใด แน่นอนเลยนะคะการปลูกฝังนะคะ จิตสำนึกของประชากรนะคะเพราะว่าจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นนะคะ จึงต้องมีรายวิชานี้ให้เราได้เรียนนะคะ จะต้องมีการสนับสนุนนะคะจากทางรัฐบาลนะคะ ให้ความรู้นะคะรณรงค์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ มีการฝึกอบรมนะคะนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาผสมผสานกับการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ให้เหมาะสมในแต่ละพื้นที่นะคะ สร้างนะคะองค์ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีสะอาดนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีที่สิ้นเปลืองเราก็จะใช้ให้น้อยที่สุดนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะเราก็จะมีโครงการวิจัยนะคะ เทคโนโลยีสะอาดและพลังงานทดแทนนะคะเรามาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีสะอาดกันก่อนค่ะเทคโนโลยีสะอาดก็คือเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกระบวนการผลิตหรือผลิตภัณฑ์นะคะอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการใช้วัตถุดิบพลังงานหรือเกี่ยวข้องกับทรัพยากรธรรมชาติจะต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพก่อให้เกิดผลกระทบความเสี่ยงต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะนี่คือเทคโนโลยีสะอาดนะคะ ดังนั้นนะคะพลังงานทดแทนนะคะ จึงหมายถึงพลังงานที่ใช้ทดแทนพลังงานจากฟอสซิลหรือน้ำมันปิโตรเลียมนะคะนี่คือพลังงานทดแทนหรือเรียกว่า renewable energy นะคะหรือนอกจากเราจะเรียกว่าพลังงานทดแทนแล้วเราอาจจะเรียกได้ว่าพลังงานหมุนเวียนได้ด้วยนะคะ เทคโนโลยีสะอาดนะคะจะมีหลักการก็คือลดมลพิษนะคะที่เกิดจากแหล่งกำเนิดนะคะสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์การปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตนะคะ เป็นต้นนะคะจนไปถึงวัตถุดิบนะคะเทคโนโลยีแล้วก็การบริหารจัดการดำเนินการนะคะนี่คือหลักการของเทคโนโลยีสะอาดนะคะ ทำการลด มลพิษที่แหล่งกำเนิดอย่างไรนะคะเช่นการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์นะคะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดมีอายุการใช้งานยาวนานที่สุดลดการใช้สารเคมีอันตรายทุกขั้นตอนนะคะก็คือ Product ที่เรานำมาใช้นะคะเช่นนะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆในปัจจุบันก็จะมีส่วนผสมของ สารสกัดจากธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนะคะเพื่อลด การระคายเคืองหรือว่าลดปริมาณสารเคมีที่จะสัมผัสไปที่ผิวของ ผู้บริโภคนะคะการปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตนะคะในกระบวนการผลิตแต่ละขั้นตอนนะคะไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือเทคโนโลยีนะคะอาจจะมีกระบวนการ ผลิตที่มีของเสียหลงเหลือน้อยที่สุดนะคะนี่คือการลดกระบวนการผลิตนะคะ หรือการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะการใช้ผลิตภัณฑ์หมุนเวียนนะคะ บรรจุภัณฑ์นะคะสามารถย่อยสลายได้หรือกลับมาแปรสภาพนะคะเปลี่ยนเป็นบรรจุภัณฑ์ใหม่ได้ไหมอย่างไรนะคะ หรือนำเวสต่างๆนะคะกลับมาแปรสภาพเพิ่มมูลค่าเพิ่มอย่างไรได้นะคะการใช้เทคโนโลยีหมุนเวียนนะคะการนำของเสียหรือผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านอื่นอีกนะคะมีโอกาสที่จะทำได้หรือไม่นะคะ โดยขั้นตอนการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสะอาดนะคะก็จะมีการวางแผนและจัดตั้งทีมงานที่มีความรู้นะคะการตรวจประเมินเบื้องต้นนะคะการประเมินละเอียดนะคะศึกษาความเป็นไปได้แล้วก็ลงมือปฏิบัติติดตามผลแล้วก็กลับมานะคะพิจารณาดูว่ามีการ มีจุดบกพร่องหรือว่าต้องทบทวนปรับปรุงตรงไหนนะคะ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสะอาดนะคะ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพนะคะความแข็งแรงของมนุษย์เองนะคะให้ ปราศจากสารพิษนะคะเราจะได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพสูงนะคะ รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นนะคะเมื่อเราสุขภาพแข็งแรงนะคะค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลก็จะลดลงนะคะ เราก็จะมีความภูมิใจนะคะที่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะเน้นเทคโนโลยีสะอาดต่อชุมชนนะคะสร้าง ความสามัคคีใน ชุมชนบ้านหรือว่าโรงงานด้วยนะคะทำให้สังคมน่าอยู่นะคะนี่เป็นประโยชน์ต่อตนเองนะคะประโยชน์ของเทคโนโลยีสะอาดต่อภาคอุตสาหกรรมนะคะจะประหยัดทุกอย่างเลยนะคะลดการเกิดมลพิษสิ่งแวดล้อมทำให้ ไม่ต้องบำบัดหรือกำจัดเยอะนะคะลดต้นทุนการผลิตนะคะภาพพจน์ของบริษัทก็จะดีนะคะการทำงานก็มีประสิทธิภาพนะคะ คนที่ทำงานในบริษัทก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะก็จะลดความเสี่ยงในการเกิด อุบัติเหตุนะคะมากขึ้นคุณภาพสินค้าก็มีการปรับปรุงนะคะได้ผลกำไรที่ เป็นที่ต้องการ ของ บริษัทและเราก็ผู้ทำงานนะคะก็อาจจะได้โบนัสไปด้วยอย่างนี้นะคะก็เป็นผลดีนะคะเมื่อนำเทคโนโลยีสะอาดมาใช้ ประโยชน์ของเทคโนโลยีสะอาดต่อภาครัฐนะคะ ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระในการตรวจสอบติดตามนะคะ ทำเป็นไปตามเป้าหมายของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ส่งเสริมภาพพจน์ของประเทศไทยนะคะ นะในเรื่องของการจัดการนะคะทำให้การส่งออกสินค้าไปสู่ต่างประเทศเนี่ยก็จะมี จำนวนเพิ่มมากขึ้นได้นะคะเมื่อเราใช้เทคโนโลยีสะอาดนะคะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ทีนี้นะคะมา เรียนรู้นะคะในเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมนะคะเราใช้พลังงานลมมาใช้ เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะเราผันพลังงานลมมาเก็บกักไว้นะคะเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะตัวอย่างเช่นนะคะโรงสีข้าวพลังงานลมนะคะแบบยุโรปนะคะก็ใช้เป็นพลังงานไฟฟ้ามาผลิต ใน กับเครื่องสีข้าวนะคะ พลังงานความร้อนใต้พื้นพิภพก็มาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้านะคะพลังงานน้ำนะคะก็มาสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์ก็ให้พลังงานความร้อนนะคะ พลังงานชีวมวลนะคะชีวมวลก็คือวัสดุ หรือวัตถุดิบนะคะทางการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็น ปาล์มน้ำมันนะคะ พืชนะคะ พืชน้ำมันนะคะหรือว่ามูลสัตว์นะคะก็เป็นพลังงานจากชีวมวลนะคะพลังงานไฮโดรเจนนะคะตอนนี้เข้ามามี บทบาทสำคัญมากเลยนะคะในปัจจุบันในการผลิตรถยนต์นะคะก็จะเป็นพลังงานไฮโดรเจนนะคะสำหรับ สัปดาห์นี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะในเรื่องของเทคโนโลยีกับการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของเรานะคะในการดำรงชีวิตของเรานะคะแล้วไว้พบกันใหม่สัปดาห์ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ